การครั้งหนึ่งมีแพะแก่เธอมีลูกเจ็ดคนเธอรักพวกเขามากที่สุดเท่าที่แม่จะรักลูกได้เธอกำลังจะเข้าไปในป่านำสมุนไพรและกิ่งไม้มาเป็นอาหารกลางวันเธอเรียกกลูกอกอทุกคนและเตือนให้พวกเขากลัวหมาป่าชั่วร้ายเขามักจะแสร้งทำเป็นแต่คุณสามารถจะเขาได้ทันทีด้วยน้ำเสียงที่หยาบคายและอุ้งเท้าสีดำของเขา เด็กน้อยเข้าใจทุกอย่างและมั่นใจกับแม้ว่าพวกเขาจะระวังตัวมากแพะแก่ออกเดินทางอย่างใจเย็นเวลาผ่านไปเพียงเล็กน้อยทันใดนั้นมีคนมาเคาะประตูและตะโกนด้วยเสียงหยาบคายว่าเด็กๆควรเปิดประตูทันทีแต่เด็กๆจากเสียงหยาบก็รู้ว่ามันเป็นหมาป่า พวกเขาตอบว่านั่นไม่ใช่เสียงของแม่เสียงของเธอดูอ่อนโยนและบางและเสียงนี้ก็หยาบคายมากซึ่งหมายความว่ามันคือหมาป่า จากนั้นหมาป่าก็ไปหาพ่อค้าและซื้อชอคอชิ้นใหญ่ให้ตัวเองเขากินมันและเสียงของเขาก็เบาบางเขากลับมาเคาะประตูและขอให้เด็กๆเปิดประตูด้วยเสียงอ่อนแผ่วเบา หมาป่าวางอุ้งเท้าไว้ที่หน้าต่างและรอเดกอกอก็เห็นเธอและตอบว่าอุ้งเท้าของแม่ไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีขาวซึ่งหมายความว่ามันคือหมาป่าจากนั้นหมาป่าก็วิ่งไปที่ร้านเบเกอรี่และขอแป้งให้เขาหมาป่าเจิมอุ้งเท้าด้วยแป้งคนร้ายมาที่ประตูเป็นครั้งที่สามเอาตีนสีขาวของเขาไปเคาะที่หน้าต่าง พวกเขาเห็นเด็กๆว่าอุ้งเท้าเป็นสีขาวและคิดว่านั่นคือแม่ของพวกเขาพวกเขาเปิดประตูแต่มีหมาป่าอยู่ตรงหน้าพวกเขากลัว และเริ่มกระจัดกระจายไปทุกทิศทางเด็กคนหนึ่งกระโดดลงไปใต้โต๊ะอีกคนอยู่บนเตียงคนที่สามอยู่บนเตาคนที่สี่เข้าไปในครัวคนที่ห้าเข้าไปในตู้เสื้อผ้าคนที่หกอยู่ใต้อ่างล้างจานและคนที่เจ็ดซ่อนตัวอยู่ในนาฬิกาของคุณปู่ แต่หมาป่าพบพวกมันทั้งหมดอ้าปากและกลืนทีละตัวมีเพียงสิ่งเดียวที่เขาไม่พบคนสุดท้องที่ซ่อนตัวอยู่ในนาฬิกาหมาป่าก็จากไปเขานอนเหยียดยาวบนทุ่งหญ้าสีเขียวใต้ต้นไม้และหลับไปไม่นานแพะแก่ก็กลับบ้านมาจากป่าโอ้เธอเห็นอะไรที่นั่นประตูเปิดกว้าง โต๊ะเก้าอี้ม้านั่งล้มคว่ำอ่างล้างหน้าแตกหมอน และผ้าห่มถูกโยนลงจากเตียงเธอเริ่มมองหาลูกกอกอของเธอแต่ก็ไม่พบพวกเขาจากที่ใดฉันเรียกพวกเขาด้วยชื่อแต่ไม่มีใครรับสายเธอเดินไปที่นาฬิกาและมีเสียงตอบรับของเด็กที่อายุน้อยที่สุด เธอพาเขาออกไปจากที่นั่นและเขาบอกว่าหมาป่ามากินทุกคนแพะร้องไห้เพราะลูกกอกอที่น่าสงสารของมันอย่างไรในที่สุดเธอก็ออกจากบ้านและแพะตัวเล็กก็วิ่งตามเธอ เธอมาที่ทุ่งหญ้าเห็นหมาป่าตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างต้นไม้และนอนกรนจนกิ่งไม้สั่น เธอมองเขาจากทุกด้าน และเห็นว่ามีบางอย่างในท้องบวมของเขาเคลื่อนไหว และดิ้นรนเธอเดาว่าคนเหล่านี้เป็นลูกของเธอ และดีใจมากที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ เธอบอกให้แพะวิ่งกลับบ้านโดยเร็วที่สุด และนำกรรไกรเข็มและด้ายมาด้วย จากนั้นแพะก็ตัดท้องของหมาป่าด้วยกรรไกร และจากนั้นเด็กคนหนึ่งก็เอาหัวออกจากนั้นคนอื่นๆก็กระโดดออกไปทั้งหกคน และไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขาช่างเป็นความสุขจริงๆ พวกเขาเริ่มกอดแม่กระโดดและเต้น จากนั้นแพะแก่ก็บอกว่าจะเป็นการดีที่จะสอนบทเรียนให้หมาป่า ในขณะที่เขายังหลับอยู่พวกเขาดึงก้อนหิน และยัดมันเข้าไปในท้องของหมาป่าแพะแก่เย็บท้องแต่เขาไม่สังเกตเห็นอะไรเลยไม่เคยแม้แต่จะขยับหมาป่านอนหลับลุกขึ้นยืน และรู้สึกถึงความกระหายในท้องของเขาเขาจึงตัดสินใจที่จะดื่มน้ำจากบ่อน้ำ เขาแทบจะไม่เข้าไปใกล้บ่อน้ำก้มลงไปที่น้ำแล้ว ก้อนหินหนักๆก็ดึงเขาไปที่ก้นบ่อเด็กเจ็ดคนเห็นสิ่งนี้ และเริ่มเต้นรำด้วยความสุขกับแม่ของพวกเขานั่นเป็นวิธีที่พวกเขาสอนบทเรียนให้หมาป่าชั่วร้าย
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และหลงตัวเองอาศัยอยู่ในป่าทึบ เธอหลอกลวงทุกคนดังนั้น จึงไม่มีสัตว์ตัวใดที่ไว้ใจเธอ และไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอในไม่ช้าสุนัขจิ้งจอกก็เบื่อที่จะอยู่คนเดียวและเธอก็เชิญนกกระเรียนเพื่อนบ้านของเธอไปทานอาหารค่ำ
Thank you, thank you.
ตอนแรกนกกระเรียนปฏิเสธ โดยจำได้ว่าไม่สามารถไว้ใจสุนัขจิ้งจอกก็ได้ แต่สุนัขจิ้งจอกทำให้เขาเชื่อโดยบอกว่าไม่มีสัตว์ตัวใดที่อยากเป็นเพื่อนกับเธอและที่ สำคัญที่สุด
Thank you, thank you.
คือสุนัขจิ้งจอกชวนเขามาเป็นเพื่อนซีเครนดีใจที่ได้รับคำเชิญนี้ และหลังจากนั้นไม่นานก็ไปเยี่ยม ซุปที่สุนัขจิ้งจอกทำนั้นหอมมาก หลังจากจัดโต๊ะแล้ว เธอก็โรยอาหารลงในจานขนาดใหญ่สุนัขจิ้งจอกเชิญนกกระเรียนมาที่โต๊ะและเริ่มกินซุปของเธอด้วยความยินดี แต่นกกระเรียนไม่สามารถลิ้มเหรมันจากจานแบนๆแบบนั้น ได้เขากระแทกจะงอยอปากบนจานไม่สำเร็จ และในที่สุดก็ยังคงหิวโหยนกกระเรียนไม่พอใจคิดว่าสุนัขจิ้งจอกไม่ตั้งใจกับเขามากแต่เขาเป็นแขกที่บ้านของเธอดังนั้น เขาจึงไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับความแค้นของเขา
Oh no!
ในขณะเดียวกันสุนัขจิ้งจอกก็ต้มซุปจนหยดสุดท้าย เมื่อเห็นว่านกกระเรียนกำลังจะจากไปเธอจึงถามด้วยความไม่เชื่อว่าเขาชอบอาหารเย็นหรือไม่นกกระเรียนกล่าวคำอำลาอย่างสุภาพและกลับบ้านด้วยความหิวและอารมณ์เสีย หลังจากนั้นไม่นานนกกระเรียนก็ตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนที่ดีแก่สุนัขจิ้งจอกเขาไปหาแฟนสาวและชวนเธอไปทานอาหารค่ำอย่างสุภาพลิซ่ามีความสุขมากกับข้อเสนอและตอบตกลง เมื่อเตรียมอาหารมื้อเย็นนกกระเรียนก็หยิบเหยือกสูงและแคบสองใบสำหรับตัวเขาเองและสุนัขจิ้งจอกเขาจัดโต๊ะและใส่อาหารลงในเหยือกเมื่อถึงเวลานี้สุนัขจิ้งจอกมาแล้วเธอหิวมากเครนเชิญแขกไปที่โต๊ะและเพื่อนนอนอก็ไปทานอาหารเย็นสุนัขจิ้งจอกพยายามกินจากเหยือกแคบอบอแต่ไม่มีอะไรมาจากมันเพราะภาชนะนั้นแคบเกินไป ในขณะเดียวกันนกกระเรียนก็กินอย่างสบายใจด้วยจะงอยอปากยาวเมื่อเขาทำเสร็จเขาเห็นสุนัขจิ้งจอกพยายามกี่นออย่างไม่สำเร็จปั้นจันถามว่าเธอชอบอาหารเย็นไหมแต่สุนัขจิ้งจอกตอบว่าเธอไม่สามารถกินอะไรได้เนื่องจากเหยือกแคบและยาวเกินไปนกกระเรียนคาดหวังคำตอบที่คล้ายกันเขาเตือนสุนัขจิ้งจอกว่าเขาออกจากบ้านของเธออย่างหิวโหยเพราะจานแบนเกินไปแล้วเธอก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของเธอเธอรู้สึกอับอายที่ไม่เอาใจใส่เพื่อนบ้านของเธอลิซ่าขอโทษและบอกว่าเธอคิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่สามารถกินอาหารจากจานนี้ได้เครนยกโทษให้เธอและบอกว่าแหวนไม้เอก
Okay. Cool.
หาต่อจากนี้ไปพวกเขาต้องจดจำความแตกต่างของพวกเขาเมื่อพูดอย่างนี้เขาก็นำจานขนาดใหญ่ที่แขกสามารถรับประทานอาหารเย็นของเธอได้อย่างง่ายดายเมื่อถึงเวลากล่าวคำอำลาสุนัขจิ้งจอกก็เกิดความคิดเธอขอให้นกกระเรียนนำเหยือกของเขาไปที่บ้านเพื่อที่เขาจะได้รับประทานอาหารร่วมกับสุนัขจิ้งจอกได้อย่างง่ายดายเพื่อนบ้านชอบความคิดนี้เขายอกอย่องสุนัขจิ้งจอกว่าถ้าเธอใช้ไหวพริบและความเฉลียวฉลาดในการทำความดีเธอจะมีเพื่อนมากมายสุนัขจิ้งจอกและนกกระเรียนหัวเราะอย่างสนุกสนานพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตั้งแต่นั้นมา
<laughs> Okay. Cool.
หลังจากนั้นไม่นานนกกระเรียนก็มาบอกลาเพื่อนบ้านของมันก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังดินแดนที่อบอุ่นสุนัขจิ้งจอกเบื่อหน่ายแต่เธอไม่เคยลืมคำพูดของนกกระเรียนตั้งแต่นั้นมาสุนัขจิ้งจอกก็หยุดคิดถึงแต่ตัวเองและพบเพื่อนแท้ท่ามกลางสัตว์อื่นๆในป่า